ปะ
อันนี้เราอยู่กับ พับ จี
ใช่ อีกแล้วครับ ไปเลย
แต่อันนี้อยู่ในเครื่อง แต่อันนี้อยู่ในสเปค ไอ สาม Gen สิบสอง และ วี จี เอ เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ SUPER
อือฮึ
ปรับภาพเป็น Full HD frame rate เนี่ยเลือกเป็นแบบ Ultra เล่นได้สบายๆ ไปเล่นกันเลย
ไป
ไป ไปสิ
แป๊บนึงสิ สวัสดีครับ เราจะได้เจอกันไหม ป่ะ let's go ขึ้นเครื่องเลย
หัวม่งลงไปจ้า
<laughs> ไม่ใช่ อืม กลางลม อุ๊ย เหมือนมาเคยมาลงที่นี่เลย
กลางทุ่งไง
กลางทุ่ง ทุ่งเดิมเลยปะเนี่ย อุ๊ย มีคนลงใกล้ๆอ่ะ
อ้าว เรียบร้อย แล้วดูล่มเลย
อุ๊ย มันลงก่อนด้วยประเด็น
อือหือ ลงไกลบ้านด้วยนะ
อืม อันนี้ถ้าตายก่อนก็
ยิ่งกว่าได้กินไก่อีก
<laughs> อดีต
กินข้าวผ่านธูปไง
แล้วประเด็นคือ ได้ ได้กินแบบ
อ้าว ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
ได้ปืน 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 เดินไปไหนล่ะ
รีบหยิบเลย รีบหยิบเลย นั่นกำลังมาแล้ว สองหัวก่อนเลย จักรยานแบบพับค่ะ
พื้นที่ไม่พอ บนบ้านมีอะไรไปเก็บของกันนะ ได้อยู่นะ
frame rate ขนาดนี้เล่นได้ปะคิม
ได้อยู่ ได้อยู่คือเท่ากับได้
<laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ได้อยู่คือไม่ได้นะ
ไม่ใช่ อันนี้ได้อยู่เท่ากับได้
ได้อยู่คือเท่ากับได้ frame rate วิ่งร้อยร้อยสิบ ใครที่แบบซีเรียสซีเรียสหน่อยก็ อาจจะขยับการ์ดขึ้นไป ไม่ว่ากัน
อืม
แต่อันนี้น้องคิม มันอยู่ที่ฝีมือด้วยว่ะ
ช่วยใหญ่พูด <laughs> เรามาดูกันเลยดีกว่า
ใช้ โฟร์ เค แต่เล่นกากก็ กินข้าวผ่านทูบเหมือนกัน
<laughs> ใช่ แต่ตอนนี้หาคนนั้นไม่เจออะทุกคน เอ๊ะ ประตูบ้านหลังนี้เปิด หรือ หรือว่า
มันออกอีกทางนึง
เฮ้ย ไม่เสียงเนาะ เราไปข้างนอกดีกว่า ดูแมปสิ
มันก็คงหนีเราเหมือนกันอะ แต่เราล่ามันไง
เพราะมันเพราะมันไม่มีนั่น
นี่เราไปเก่งซะแล้วไง
เอ้ยหรือมันไปซุ่มบ้านหลังนู้น
มันเงียบมากเลยนะ
เราจะไม่เก็บปืนนะคะ
มันวังเวงมาก
ใช่ เราจะไม่เก็บปืน
มอไซค์อยู่บ้านหลังนั้นนะ เราจำได้
บ้านหลังไหน
เนี่ย หลังตรงรถนั้นน่ะ เราก็ขับเข้าทุ่ง อันนี้เราไอ้นี่มาแล้ว
นี่อะรถ <laughs> เราจะไปไหนดีคะ ดูแบบก่อน ไป แม่น้ำเลย อ้าว ลงมาทำไมอะ
เดินไปเดินไปเราสรุปเราจะเดินไป
ลง ไม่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 
<laughs> ทิ้งรถไว้ที่นี่
ไม่ไม่ไม่
แล้วเดินไป
ไม่ไม่
<laughs>
ทิ้งไว้นี่แหละ
เออ สรุปทิ้งรถไว้นี่แล้วเราเดินไป
เราเก่ง เราขอแวะบ้านหลังนี้ก่อน
เราเป็นนักล่าตีนเปล่าอยู่แล้ว
จะเอ
ฮิฮิ
๋ อุ๊ย
เราปั่นจักรยานไปดีกว่า
<laughs> เก็บไปด้วยนะประเด็นอะ ไม่มี เราไปไหนอะ
เก็บจักรยาน
ใช่
ไม่ได้ให้ปั่น งงเหมือนกันนะ
อุ๊ย
อันนี้ใครรู้วิธีปั่นบอกด้วย
เหมือน เหมือนได้ยินเนาะ เหมือนได้ยิน
เราหูแว่ว
สงสัยจะคิดไปเอง เรามานักล่าเราเลยได้ยิน
นี่เราเป็นนักล่า
เหลืออีกตั้งหกสิบแปดนะคะ หกสิบแปดคนที่ยังไม่ตาย เราเป็นหนึ่งในนั้น เฮ้ย
หลอนไปหมดแล้ว ระแวงไง หวาดระแวง หวาดกลัว
เห็นอะไรแบบขยับขยับ อ่ะ หยุดทำไมล่ะ
หนามตำตีนไง <laughs> Go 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 แล้วเราจะยึดอะไรเป็นหลักวะเนี่ย เออเริ่มจากจุดไหนกันดีวะ จะข้ามแม่น้ำไปฮะตกลง
เห็นรางเขียวๆไหม เราจะวิ่งไปยันนั่นเลย
นี่ โอ้ทุกคนเห็นหลันเขียวๆนู่นนะบนเขาอะนู่นนะ
เราจะวิ่งไปยันนู่นเลย เราจะไปหาคน
ไม่เจอใครเลยไม่เลือกขับรถด้วยแต่อย่างว่ารอบนี้เราอยู่ในแอเรีย
ใช่ ใช่
เราไม่จำเป็นต้องมีรถขับไปไหน มีก็ดี
เนี่ยแป๊บเดียวจะถึงแล้ว
อืม
อุ๊ยอุ๊ยเห็นไหม อุ๊ยอุ๊ยเห็นไหม
เออ เข้าสู่สมรภูมิของจริงว่ะของจริง
ใช่
ของจริงไม่ไก่กานะ คอมเมนต์ก็เบาๆหน่อยนะ เราก็เป็นแค่หญิงสาวที่มานั่ง เล่นเกมเท่านั้นเอง
ใช่
อืม
อุ๊ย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 
มาแล้ววะมาแล้ววะ มัวปั่นจักรยานเรียบร้อย
เดี๋ยวได้เรียบร้อยอุ๊ย
อ้าวปืนลั่นไปหนึ่งที
อย่า
เปิดเปิดไปดิ เปิดให้เขารู้ไปดิ
อุตส่าห์อยู่เงียบๆ อ่ะยังอยู่ในวงนะจ๊ะ แต่เราก็อยู่ขอบเนาะ
อืม
การอยู่ขอบมันจะทำให้เจอคน แต่แต่ตั้งแต่เราวิ่งตั้ง
<laughs> ลิ้นรัวเฉย
ตั้ง ตั้งแต่เราวิ่งมาเนี่ยยังไม่เจอใครเลย
ลิ้นเหลว
<laughs> ตรงเนี้ยมันเสี่ยง เพราะว่ามันพื้นที่โล่ง ถ้าเราลงไปแม่น้ำอีกอะ เห็นไหม ตรงนั้นอาจจะมีคนอยู่
เหลือสี่สิบสี่คนแล้วยังไม่ตาย
ใช่ เพราะเรายังไม่เจอใคร
ข้ามฝั่งแม่น้ำไป
นี่ที่เรารอดเพราะอะไร เพราะเรายังไม่เจอใครเลย ได้ยินนะคะ
อืม
อืม เสียงมันแบบ อื้อหือ
สงครามนี้เราต้องรอด
ลงไปข้างล่างเราจะเจอเรือไหมอะ
ลงไงก่อน
หรือว่า
มีแต่โขดหิน
ลงได้เชื่อน้อง นี่เราเลาะตามโขดหินไป
อืม ชีวิตจริงนี่คือเลือดสาดแล้วนะ ตีนนี่เลือดเลยนะ
นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่ลงมาแล้วจ้า ก็ยังไม่เจอใครอุ้ยอุ้ย
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถขยับว่ะรถขยับ
อ๋อวิ่งไปตรงนู้นเหรอ
รถขยับว่ะ
มันมองไม่เห็นเรา มันไปไหนแล้ว
มันขับไปไหนต่อไหน โอ้โหไปอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โดนคนโดน คนซุ่
อ๋ออีนี่เหรอ
ม
มันขับรถ
โดนคน